สวัสดีครับ มาทดสอบความเป็นแฟนเซนไต EP ที่ 2 มาดูกันว่าคุณจะรู้จักเซนไตสักกี่ตัวเชียวไปดูกันครับ เอามาที่ข้อแรกกันเลย
เซนไตข้อที่หนึ่งนะครับผมตัวสีเขียวเป็นช้างครับ
ฮะ
ตัวสีเขียวเป็นช้างครับขบวนการสัตว์ป่า
จูโฮเจอร์
ถูกครับผม ขบวนการที่สองครับขบวนการจราชนครับ
ครับผม Go Buster
<laughs> ถูกครับผม
It's more fun time
ขบวนการที่สามนะครับผมขบวนการไฟฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กูรู้จักตัวเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เดนจิแมน
ถูกครับผม
ตอบถูก3ข้อแล้วนะ
ขบวนการที่สี่ครับขบวนการสุริยะ
ขบวนการอะไรนะ
ขบวนการสุริยะ
เทพบุตรสุริยะเหรอ ขบวนการสุริยะโกเซเจอร์
ผิดครับ
เอ้าไม่ใช่เหรอไม่รู้ไง
ขบวนการสุริยะซันวันเขาครับผม
ซันวันเขา
ขบวนการแสงครับ
ไลฟ์แมน
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอวันไลฟ์แมนกูตอบไปแล้วหลายปีที่แล้ว ขบวนการแสงเหรอขบวนการอะไร ไม่รู้อะ
ขบวนการแสงมาร์คแมน
มาร์คแมนไม่เคยดูจริงๆ
ขบวนการดาวกระจาย
เฮอริเคนเจอร์
ไม่ใช่ครับ
อ้าวทำไมจะไม่ใช่
นั่นแหละไม่ใช่ครับ
นินเจอร์
ใช่ครับผม ขบวนการเทพสรรพสัตว์เหรอวะ
กาโอเรนเจอร์
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอเกคิเรนเจอร์
ไม่ใช่ครับ
เทพสรรพสัตว์
ใช่ครับ
จูเรนเจอร์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เทพสรรพสัตว์เทพสวรรค์
โกเซเจอร์
ใช่ครับ
เทพสรรพสัตว์อะไร รักธรรมชาตินะฮะเรามารดน้ำต้นไม้ให้สวนเรา
ขบวนการสัตว์เทวะ
สัตว์เทวะ
ครับผม
ขบวนการอะไรมันเป็นสัตว์บ้างวะแม่งมีหลายขบวนการด้วย
ตรงเสื้อจะเป็นสีขาวครับแล้วก็มีหยิกหยักหยิกหยักอดีใช่ครับผม
กิงกาแมน
อันนี้ง่ายจัด
อ่ะฮะ
นินจาครับผมพูดแค่นี้แหละ
คาคูเรนเจอร์
ถูกครับผม ขบวนการสายฟ้า
ขบวนการสายฟ้าอะไรวะไม่รู้อ่ะ
เชนแมนครับ ขบวนการวิทยาศาสตร์
ขบวนการวิทยาศาสตร์
ครับผม
ขบวนการอะไรไม่รู้อ่ะ
ไดนาแมนครับ
ไดนาแมน
ครับผม ขบวนการอันยิ่งใหญ่
ขบวนการยิ่งใหญ่
ครับผม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
โกกูไฟ
กูไฟ พูดถึงเซนไตก็อยากเก็บเซนไตนะอยากเก็บหุ่นยนต์มัน เนี่ยทำบ้านใหม่เดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์เซนไตมาแต่ก็ว่าอู้เจ็บแน่นอนนะราคา
ขบวนการที่ เป็นเสือครับ
เจคิเรนเจอร์
ถูกครับผมอันนี้เอาง่ายๆพอ ขบวนการอัศวินไดโนเสาร์
เฮ้ยอันนี้ดู ลืมว่ะไม่รู้อ่ะ
ทะเลเลยไหมครับ ริวโซเจอร์ครับ
โอ้ยกูว่าแล้ว
สำหรับบทลงโทษนะครับผม ทาแม่งครับ <laughs> มาถึง นี่ เราจะรวมทั้งหมดนะครับ แค่นี้วะ
กูเพิ่งอาบน้ำมาด้วย <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วนะกับการทดสอบถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วฝากช่อง YouTube เหมือนเดิม สวัสดีจ้ะ